ฝันเห็นสร้อยคอ ระวังสิ่งของที่คนแปลกหน้านำมาให้นี้ อาจมีเจตนาอื่นแฝงอยู่ จงระวังอุบัติเหตุ ทำอะไรก็อย่าประมาท ระวังจะถูกเอาเปรียบจากคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำได้ ความรัก คนโสดจะได้พบรักกับคนที่อยู่ทางไกล หรือพบรักในต่างแดน คุณจะพบคนต่างเพศที่มีลักษณะต้องตาต้องใจ ไม่ว่าคุณยังโสดหรือไม่ก็ตาม คุณอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนคนอื่นโดยไม่รู้ตัว จนเกิดปัญหาบ้านแตกได้ ดวงการเงินการงาน เงินพิเศษจะมีเข้ามาเรื่อยๆ จากงานเดิมๆ เพราะความสามารถและผลงานของคุณที่ได้รับการยอมรับ ระวังจะเกิดปัญหากับเพื่อนฝูงที่ไปช่วยเหลือแบบไม่มีเหตุผล เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ และประสบผลสำเร็จสูงเสียด้วย เลขนำโชค 5 7 0 2 9 6 2 5 5 9 4 5 9 4 3
ฝากกดติดตาม ช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ